ถ้าเราไม่ก้าวขาออกไป ใกล้แค่ไหน เราก็ไปไม่ถึงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 17 กันยายน 2568 นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ วันนี้วันพุธนะคะท่านผู้ชมแอดมินจะพาไป ริมโขงกันนะคะ ตำลาวแซ่บนัวนะคะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ ก็มี3ตัว2ตัวเน้นๆให้แล้วก็3ตัว2ตัวรองให้นะคะท่านผู้ชม มีทั้งตัวเน้นตัวรองเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะท่านผู้ชมบ้านใครฝนตกบ้างคะตอนนี้บ้านแอดฝนตกอยู่นะคะเมื่อคืนก็ตกหนักนะคะท่านผู้ชมตกหนักแล้วก็หยุดแล้วก็มาปล่อยๆนะคะฝนตกลินๆนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หยุดๆแล้วก็ตกๆนะคะพอหนักมาสักพักก็เบาไปนะคะแต่ก็ตกนะคะตกปล่อยๆนะคะท่านผู้ชมบ้านใครฝนตกบ้างดูแลสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปริมโขงกันนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็มีมาฝากเหมือนเดิม3ตัว2ตัวนะคะ ฝนเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะก็อาจจะได้ยินเสียงเม็ดฝนบ้างนะคะท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะคะ แอด ก็จะรีบลงให้นะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะใครโชคดีบ้างคะแตก3ตัว2ตัวนะคะโอ้โหดีใจด้วยนะคะใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ828นะคะแล้วก็2882นะคะเกือบแตก4ตัวนะคะท่านผู้ชม6828นะคะโอ้โห ดีใจกับ FC มากๆเลยนะคะรวยกันยกเลยนะคะยกช่องเลยนะคะเนาะมีหลายคนนะคะท่านผู้ชมเนาะทักมานะคะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้นะคะบอกว่าบางคนก็บอกมีเงิน ซื้อ กับข้าวซื้อนมซื้อขนมให้ลูกใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจแอดด้วยนะคะเนาะแอดก็จะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะตำไทยนะคะวันที่16ที่ผ่านมาตำไทยก็5885นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปริมโขงกันนะคะท่านผู้ชมแอดก็มีมาฝากเช่นเคยนะคะถ้าอยู่ใน5ตัวที่แอดให้ไปนะคะยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะแอดเชื่อว่าตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะแอดอยากให้มีโชคมีลาภในวันนี้คือวันพุธใช่ไหมคะแอดก็อยากจะให้ FC ของช่องส่องหวยนะคะมีโชคมีลาภตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะรวมถึงวันนี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะถ้ามีโชคแล้วก็ทำบุญนะคะเนาะบาท2บาทนะคะทำที่ไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเจาะจงนะคะท่านผู้ชม แอดอาจจะพูดเร็วหรือว่าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะบางครั้งนะคะท่านผู้ชมแอดติดพูดเร็วมั้งบางครั้งแอดก็รีบจริงๆนะคะก็พูดเร็วนะคะก็อยาก จะเอาแนวทางมาฝากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ6709นะคะถ้าอยู่ใน5ตัวนี้นะคะไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมอยู่ใน5ตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ 61709 นะคะ 3 ตัว 2 ตัวเน้นๆเลยนะคะ 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นนะคะแอด วินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือ 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นแล้วก็ 4 ตัวนะคะ วินวินได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ61709 อยู่ใน 5 ตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชม ตัวแปลงนะคะแอดแปลงให้แล้วทั้ง 3 ตัวและก็ 2 ตัวนะคะ 3 ตัวรอง 2 ตัวรองนะคะ ระวังเบิ้ลระวังหามนะคะ เมื่อวานนี้ก็ 828 หามนะคะท่านผู้ชมโอ้โหดีใจมากๆเลยนะคะ มี FC หลายคนนะคะ ทักมาบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะแอดก็ ดีใจกับ FC นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ ใครพลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในคลิปนี้นะคะ ดูให้จบนะคะ ใครดูไม่ทันย้อนกลับมาดูเปิดย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเหมือนกันนะคะ จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะใครทำไม่เป็นให้ลูกหลานทำให้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมีแนวทาง3ตัว2ตัว มาฝากเพียงเท่านี้นะคะแอดก็จะ หาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้ยังไงแอด ขอให้โชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็อยากจะ บอกว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะแอดก็เป็นห่วง FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สะสมบุญกันเยอะๆนะคะท่านผู้ชมเนาะก็แอดเชื่อว่าทุกคนชอบสะสมบุญอยู่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ